สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการปิดแจ้งเตือนใน LINE นะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปใน LINE นะครับ จากนั้นเลือกที่อื่นๆ เสร็จแล้วกดรูปฟันเฟืองนะครับ เลื่อนลงมาการตั้งค่าพื้นฐานการแจ้งเตือนครับ จะเจอคำว่าแอปที่ได้รับอนุญาต คลิกเข้าไปครับ สมมุติว่า อยาก ปิดการแจ้งเตือนเกมเศรษฐีนะครับ คือเข้าไป แล้ว ปกติมันจะมีข้อความติ๊กอยู่นี้ครับ แสดงว่าเรา ได้รับข้อความที่แจ้งเตือนมานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดออกนะครับ แค่นี้ครับ จะเป็นการ ไม่รับข้อความ จากเกมนะครับ แต่ยังส่งได้อยู่ และแค่เราไม่ต้องมารำคาญเสียงแจ้งเตือนนะครับ ไม่ต้องเปิดมาแบบ เฮ้ย ส่งเกมนี่เหรอ น่ารำคาญอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ก็ จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ